และที่สำคัญพรรคก้าวไกลครับคุณชัยธวัชครับสสแจ้เขาบอกว่ามีการร้องไปที่พรรคก้าวไกลหลายเดือนแล้วว่ามีบุคลากรของพรรคไปกระทำการทุจริตเรียกรับเงินรับทองพรรครับมาแล้วเก็บเงียบเก็บงำไม่มีความคืบหน้าในการสอบสวนใดๆคุณชัยธวัชทราบเรื่องไหมครับ ถ้าทราบกรุณาจัดการถ้าไม่ทราบก็ต้องกลับไปดูว่าในพรรคเนี่ยมีใครที่หมกเม็ดเอาไว้แล้วนั่นน่ะคือเนื้อร้ายสนิมเกิดแต่เนื้อในตนกำลังจะทำพรรคล่มกำลังจะทำพรรคล่ม
จุดเองค่ะ
อ่ะแล้วพูดถึงการโค้งนะพูดถึงโค้งมันมีหลายโค้งอันนี้คุณนพดลพรหมสิทธิ์เนี่ยได้มีการโพสต์ไว้ในแฟนเพจนะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านบนครับโค้งอันตราย
อา
นะ ตรงกลางโค้งหักศอก
โอ้โฮ
อันนี้ก็อันตรายนะโค้งหักศอก
ค่ะ
นะส่วนด้านล่าง โค้งแล้วไม่ออก โค้งมีโค้งอันตรายโค้งหักศอกแล้วโค้งแล้วไม่ออก
เออ แล้วนี่
โค้งอยู่นั่นน่ะ
แล้วก็นี่เป็นภาพล่าสุดเนี่ยไปโค้งเนี่ย ล่าสุดเลยนะ ลงพื้นที่น้ำท่วมขังนะคะ
โค้งโค้งแล้วไม่ออก
เออ มันไม่ใช่วัฒนธรรมไทย
คือเราเห็นญี่ปุ่นนะ
ในการโค้งญี่ปุ่นเกาหลี
ญี่ปุ่นโค้ง นะเกาหลีโค้งแล้วเขาออกนะส่วนใหญ่นะ
ใช่ โค้งเพราะสำนึกจริง
โค้งเพราะสำนึกแล้วเมื่อสำนึกแล้วก็ต้องออก
ๆ ใช่
นะแต่ที่โค้งโค้งทำไมถ้างั้นโค้งไปอย่างนั้นนะ
โค้งแล้วไม่ออก
โค้งแล้วไม่ออกนะแล้วก็ประเด็นใหญ่ไม่แพ้กันนะก็คือประเด็นที่สสแจ้นี่ออกมาแฉ นะเมื่อวานนี้มีคลิปเสียงด้วยนะผู้ช่วยสส ซึ่งเป็นกรรมการบริหารชุดที่แล้วด้วย
ค่ะ
มีพฤติกรรมนะในการเรียกรับเงินโรงงานขยะสามล้านห้าแล้วมีการพูดคุยมีคลิปเสียงนะที่เราให้ดูรายละเอียดไปเมื่อวาน
อืม ค่ะ อืม
แต่ พรรคก้าวไกลครับอย่าลืมว่ามีเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่บอกว่าสสแจ้พ้นจากพรรคไปแล้ว
อืม
ไม่เกี่ยวกับพรรคไม่ได้นะครับอย่าออกมารูปนี้เด็ดขาด
อ้าว พี่ไปดักคอเสียงั้น
สสแจ้เมื่อวานนี้ที่เขาแฉ
ค่ะ เออ
นะเดี๋ยวเรากลับไปดูภาพสสแจ้มีตั้งแต่คลิปเสียงมีตั้งแต่แชทไลน์
อืม
แล้วก็มีตั้งแต่ข้อมูลเบาะแสว่าเป็นใครที่ไหนและมีพฤติกรรมยังไง และที่สำคัญพรรคก้าวไกลครับคุณชัยธวัชครับสสแจ้เขาบอกว่ามีการร้องไปที่พรรคก้าวไกล หลายเดือนแล้ว
อืม
ว่ามีบุคลากรของพรรคไปกระทำการทุจริตเรียกรับเงินรับทอง พรรครับมา แล้วเก็บเงียบเก็บงำ ไม่มีความคืบหน้าในการสอบสวนใดๆ คุณชัยธวัชทราบเรื่องไหมครับ ทราบไหมฮะ ถ้าทราบกรุณาจัดการถ้าไม่ทราบ นะก็ต้องกลับไปดูว่าในพรรคเนี่ยมีใครที่หมกเม็ดเอาไว้
อืม
แล้วนั่นน่ะคือเนื้อร้ายสนิมเกิดแต่เนื้อในตน กำลังจะทำพรรคล่ม พรรคก้าวไกลอุตส่าห์อ้างว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่เราไม่มีการทุจริตนะเราขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ ประชาชนไว้วางใจแล้วแต่ละเรื่องที่ทำที่ผ่านมาดูสิ
ค่ะ
ตั้งแต่พฤติกรรมส่วนตัว
อืม
ตั้งแต่เรื่องการขับเคลื่อนก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเรื่องสถาบัน แล้วมาเรื่องนี้เรื่องทุจริตเลยนะ
อื้อฮือ
แล้วถ้าเป็นอย่างที่สสแจ้บอกร้องไปแล้วพรรคไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยคุณชัยธวัช ต้องไปจัดการแล้วแหละถ้าที่ผ่านมายังไม่รู้นะนี่ผมยังมอง
อืม
คุณชัยธวัชในแง่ดีอยู่นะ
ถ้าทราบแล้วพลิก
นั่นแสดงว่าในพรรคคุณมีปัญหามากแล้ว
อืม
มีการเล่นพรรคเล่นพวกมีการนั่งทับเอาไว้
ค่ะ
แล้วแถม ถ้าเป็นอย่างที่สสแจ้พูด ใช้วิธีเล่นพรรคเล่นพวกแล้วไปเด็ดหัวไอ้คนที่ไปแฉ
อืม
โอ้โหไอ้นี่มันสุดๆเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่พรรคการเมืองแล้วแหละมันเป็นอย่างอื่นแล้วถ้าอย่างนั้นนะนะ
ก็ตอนแรกบอกมาว่าเป็นการเมืองใหม่ เราจะเปลี่ยนการเมืองใหม่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเรื่องนี้สำคัญไม่แพ้กว่าเรื่องการประชุมขับสสปูอัด สำคัญไม่ไม่น้อยไปกว่ากันอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเป็นเรื่องทุจริตนะส่วนกรณีสสปูอัดนะถ้าประชุมวันนี้แล้วขับไม่ได้ก็ ทำอย่างอื่นด้วยไม่ใช่บอกว่าทำที่สุดแล้ว เอาหลักฐานมาบอกกับประชาชนให้สังคมกดดัน ทำไมไม่คิดเลยว่าตอนนี้ที่สสปูอัดยังอ้างว่าในพื้นที่สนับสนุน ในพื้นที่เขารู้ความจริงหรือยังล่ะ แล้วทำไมเขาไม่รู้ความจริงก็พรรคคุณไม่ยอมเปิดเผยอ่ะ ส่องกระจกดูสิ เฮ้ยเปิดเผยความจริงสิเปิดเผยความจริง Open Data ให้ส่องกระจกนะ ส่องกระจกเงา
อืม
เปิดเผยความจริงเปิดเผยความจริงคนในพื้นที่ยังไม่รู้เขาเลยยังไม่ช่วยกดดัน ลองทำอย่างนั้นดูสิครับ เพราะคนที่รู้ความจริงคือสสในพรรคคือกรรมการบริหารพรรคที่มีรายงานน่ะ แล้วคนที่เป็นลงมติแล้วอุ้มเขาก็คือคนในนั่นแหละ นะ จะตกต่ำไปกว่านี้คงไม่มีอีกแล้วล่ะครับ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะแก้ตัว นะทั้งสองกรณี
ค่ะ
นะทั้งกรณีที่สสแจ้แฉ เรื่องวินัยอ่ะเล่นงานเขาไปแล้วเนี่ยเขาออกจากพรรคไปแล้วแต่คราวนี้ ในฐานะที่เขาเป็นคนธรรมดาเนี่ยหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้ามีเรื่องร้องเรียนแบบนี้ก็ควรจะจัดการไม่ใช่เหรอ แล้วจัดการหรือเปล่าที่ผ่านมาหรือนั่งทับเอาไว้แบบที่เขากล่าวหา
ค่ะ
ถ้าจัดการไปถึงขั้นไหนแล้ว ถ้าไม่จัดการทำไมไม่จัดการความจริงมันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ชี้แจงสิครับ ไม่ใช่เก็บงำ ปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ แล้วกรณีสสปูอัดก็ติดตามวันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมในออนไลน์นะ
ค่ะ
คือมีผู้ช่วยนะคนหนึ่งของสสปูอัดพูดในทำนองว่าโอ้สสปูอัดเนี่ยสาวๆชอบเยอะ แล้วคนที่ไม่พอใจชอบเขาเนี่ยแล้วไม่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็เลยหาเรื่องเล่นงานเขา